ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ <chuckles> ชื่ออิมค่ะ
ชื่ออะไรครับ อิมอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อันนี้ปรึกษาแบบผู้ใหญ่ได้ไหม
โอ้ยสบายมากครับ
อายุสี่สิบหก
โอ้โฮสบายมากครับ
เหรอคะอายุ สี่สิบหก ค่ะ
คนที่ผมเคยปรึกษาอายุมากสุดนะ
ค่ะ
หกสิบ ครับ
อืม เข้าเรื่องเลยนะคะ
ได้เลยครับ
คือตอนเนี้ยไปเจอกับคนที่เป็น avoidance แล้วก็เป็น introvert ในบุคคลเดียวกันสิ่งที่อยากจะปรึกษาคือเราก็คิดว่ากว่าที่จะมาเจอคนคนหนึ่งเนี่ยมันยาก
อืม
แต่อีกใจนึงก็บอกว่าสิ่งที่มันเป็น toxic หรือมันทำให้จิตใจเราแย่เนี่ย เราควรที่จะก้าวออกไปไหม หรือว่าเราควรจะทำยังไง
เฮ้อ
พยายามเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ คืออะไรที่อย่างเช่นสมมุติว่าเราหายไปไม่ไลน์ทักไม่อะไร เขาก็จะเอาคืนจะเอากลับเป็นแบบอย่างนั้น
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าก็เนี่ยเขาก็หายไปบ้างเพราะคุณยังหายเลย อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็อยากปรึกษาว่าในความสัมพันธ์แบบนี้เราควรที่จะเดินต่อ หรือว่าจริงๆแล้วเราควรที่จะจะหยุดกับมัน
อืม
คือถามว่ามันมันมีความสุขไหมก็โอเคมันก็มาก
นึกออก
แต่ในขณะเดียวกันก็มันก็เหนื่อยมันก็เหนื่อยเหมือนกันว่ามันควรจะยังไง
นึกออก ต้องถามก่อนว่าธงในใจของความสัมพันธ์นี้ของคุณอิมคาดหวังไปถึงไหนตอนเนี้ยอยากเป็นแฟนไหม
คืออยากมีความรักแบบคนธรรมดาทั่วไปที่เขามีกันเขามีอะไรพูดกันได้
อืม
ไม่ต้องเหนื่อยอย่างนี้สบายๆ แต่ว่าวิธีการเนี้ยหรือความรักแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นกับคนที่เป็น introvert หรือ avoidance ได้ไหม
แบบที่ว่ามีอะไรก็พูดคุยกันได้เหรอ ผมว่ามันเป็นได้ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเขาอยากเป็นกับเราไหม เนี่ยคือสิ่งสำคัญ ผมถึงถามคุณอิมไงครับว่าธงในใจของคุณอิมอะต้องการแบบเนี้ย
อืม
คนที่พูดคุยกับเราได้เป็นเพื่อนคู่คิดอะไรพวกเนี้ย แล้วสิ่งที่ผมจะถามคุณอิมต่อคือ คนคนนี้มีโอกาสเป็นได้ไหม
มีโอกาสเป็นได้ค่ะ
เป็นได้ภายในเมื่อไหร่ครับ
ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าคือบางอย่างมันเหมือนกับว่าพอเขาเป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองอะมันก็ยาก แล้วก็เขาไปทราบมาว่าเราอะยังไม่ได้ตัดความสัมพันธ์กับบางอย่างกับบางคนอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันก็เลยเป็นอะไรที่พอมีอะไรปุ๊บเขาก็จะคอยประชดประชันหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่ะ แล้วในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยที่คุณอิมบอกว่ามีโอกาสที่เขาจะเป็นคนคนนั้นได้อะ แต่ว่าคุณอิมก็รู้สึกว่ามันยากถูกปะ
คือเขาเหมือนคนสองบุคลิกค่ะโค้ชบางวันนี่แบบโอ้โหเป็นเทพบุตรมาเลยเป็นแฟนที่ดีมาก
อืม
แต่บางวันแบบทานข้าวด้วยกันเหมือนเอ๊ะนี่ฉันกำลังกินข้าวอยู่กับใครเนี่ย
อืมอืมอืมมันก็ยากอะแหละไอสิ่งที่คุณอิมคาดหวังอะแล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้พึงพอใจกับคุณอิมสักเท่าไหร่หรอกในสิ่งที่คุณอิมทำให้เขาเสียความรู้สึกอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบใช้คำว่าคู่กรรมอะนึกออกปะคือมีแต่ทำเรื่องบาดเจ็บบาดหมางกันรักกันก็รักกันมากแต่เวลาเรื่องทำให้เจ็บนี่ก็เจ็บกันซะเหลือเกินคือมัน
อืม อืม ใช่ค่ะ
toxic ครับจะทิ้งเขาไปเพราะมัน toxic แต่ว่าเฮ้ยคนคนนี้นานๆเจอทีนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าตัดสินใจไม่ได้สักทีงั้นผมขอถามคำถามกับคุณอิมเลยว่าการมีเขาอยู่ในชีวิตอะเมื่อเทียบกับการเสียสุขภาพจิตคุ้มไหม
คือตอนเนี้ยยอมแลกอยู่ค่ะ
ตอนนี้ยังยอมแลกอยู่ใช่ปะก็ยอมไปครับเพราะว่าถ้าผมบอกให้คุณอิมออกมาเถอะครับตัดเลยครับคุณอิมไม่ออกหรอกครับคุณอิมจะอยู่จนกว่าคุณอิมจะกระจ่างมากพอจะเหนื่อยมากพอถึงวันนั้นคุณอิมจะออกมาเองครับจริงแล้วคุณอิมอะรู้ทุกอย่างครับแต่คุณอิมไม่ออกมาเอง
ใช่ <chuckles> อืม คือ แล้ววิธีที่จะรับมือกับ Avoidance อย่างเงี้ยค่ะ มันควรจะทำยังไงถึงที่ดีที่สุดคะ?
สำหรับผมนะครับไม่ต้องไปคิดถึงวิธีรับมือกับ avoidance หรอกครับคิดแค่ว่าทำยังไงให้เราอยู่อย่างนี้ได้อย่างมีความสุขที่สุดก็พอปล่อยวางได้มากที่สุดก็พอคิดแค่นี้ครับไม่ต้องไปหาวิธีทำอะไรเพื่อเขาครับหาวิธีทำอะไรเพื่อตัวเองดีกว่าว่าฉันจะอยู่กับความสัมพันธ์ที่ฉันออกมาไม่ได้อย่างเงี้ยให้ฉันมีความสุขที่สุดได้ยังไงให้ฉันไม่เสียเปรียบมันเป็นความสัมพันธ์แบบคู่กรรมไงผมบอกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่กันไปแบบเอาให้ว่าเราทุกข์น้อยที่สุดแล้วก็อยู่ไปอ่ะจนเรารู้สึกว่าเราอยากออกมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนึกออกปะ
ค่ะ อืม โค้ช มันเป็นแบบคำแนะนำซึ่ง ซึ่งดีมาก ๆ เลยอะ มันใช่อย่างที่โคชพูดทุกอย่างค่ะ
ใช่ครับผมเข้าใจ
ไม่ผิดหวังอะที่ ที่ติดตาม แล้วก็ไม่ผิดหวังที่โทรมาวันนี้นะคะคือขอบคุณสำหรับคำแนะนำ
ขอบคุณมากครับ
เพราะว่ามันก็เป็นอย่างที่โคชพูดทุกอย่างค่ะ จริง ๆ แต่ประโยคเมื่อกี้ที่โคชบอกไม่ต้องคิดอะไรหรอก คิดว่าตัวเองจะมีความสุขกับความสัมพันธ์อย่างนี้ยังไง ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นดูคำแนะนำธรรมดา แต่มันแบบ เออ มันเปิดโลกอะ แล้วมันก็ทำให้แบบ เออ ใช่ ไม่ต้องอะไรมากหรอก เอาแค่นี้แหละ <chuckles>
ใช่ไม่ต้องไปทำอะไรเพื่อเขาครับเพราะว่าความสัมพันธ์นี้ผมพูดตรงนะมันมีแต่ความหลงมันมันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงครับความรักที่แท้จริงมันคือการให้มันคือความเสียสละมันจะไม่มีเรื่องแบบหลงหลงแบบเนี้ยเรื่องเอาชนะกันเรื่องอีโก้เรื่องอะไรพวกเนี้ยถ้าเรารักใครจริงๆอะครับอีโก้มันไม่สำคัญเท่าความรักหรอกแต่ที่มันเกิดความรู้สึกอยากเอาชนะต่างฝ่ายต่างทำกันเจ็บประชดประชันไอ้พวกนี้คือความหลงล้วนๆมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่เป็นกรรมอย่างหนึ่งความสัมพันธ์นี้คือรักมากทุกข์มากมันจะสุขมากทุกข์มากสลับไปเรื่อยๆนึกออกปะ
อืม อือฮึ ใช่
อยู่ไปครับเดี๋ยวเจ็บมากๆเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ออกมาเองครับอยู่ไปโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรให้เขาเยอะครับผมพูดตรงนะขอใช้คำนี้นะเห็นแก่ตัวไปเลยเอาแค่ที่เรามีความสุขอะแล้วถึงเวลาไหนเราออกมามันจะได้ไม่ต้องเจ็บมากไงนึกออกปะ
อือฮึ อืม นึกออกค่ะ
เนาะเป็นกำลังใจให้ครับคุณอิม
ขอบคุณมาก ๆ นะคะโคช
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ในใครเจอความสัมพันธ์แบบคุณอิมบ้างครับรู้ว่าแบบนี้ควรเลิกนะแต่ก็เลิกไม่ได้สักทีเพราะว่ารักเขาใครเจอแบบนี้บ้างบอกหน่อยบอกหน่อยถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับอยากจะโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้พบกันทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Chong Charis ครับ